อาวาฮูลาลา ลาลา ลาลา
คุณหมูครับ
ฮะอะไรคุณ
ผมมีคำถามอยากถามคุณหมูอะครับ พอดีไปเจอมาในเน็ตเขาบอกว่า 750 Ti เล่นลื่นๆทุกเกม
750 Ti ลื่นๆทุกเกมอ๋อก็คือคุณคงไม่ได้ซื้อมาหรอกเนาะ
ซื้อกับผมมันถูกดีผมเลยกดมา
ฮะ คุณไปซื้อมาด้วย
ใช่ครับคุณหมูเขาบอกว่าเกมสมัยนี้เล่นลื่นๆทุกเกมผมก็เลยซื้อมาอ่ะ
เขาบอกว่าเกมสมัยนี้ลื่นๆทุกเกมปรับไฮได้ด้วยโอ้โห ผมว่าหนักแล้วนะเนี่ยหนักแล้วหนักแล้วคุณแบบเนี้ยโถสุขภัณฑ์ ทำไมคุณไม่ปรึกษาผมเล่าเราก็รู้จักกันคุณก็รู้ว่าผมพอรู้ด้านนี้บ้างคุณไม่ปรึกษาผมอ่ะโอ้โหคุณนี่คุณตายเพราะคำเดียวเลยนะเนี่ยลื่นๆทุกเกมตกหลุมพรางแล้วคุณอ่ะเคยเห็นไหมครับตาม Facebook นะครับพวกพ่อค้าคอมมือสองบางคนนะครับบางคนที่เขาจะบอกว่า 750 Ti เล่นเกมลื่นๆทุกเกมแล้วก็เป็นเกมสมัยนี้ด้วยพวก PUBG FIFA อะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าดูตามความเป็นจริงคือการ์ดจอมันเก่ามากๆแล้วครับถ้าเทียบความแรงกับการ์ดในยุคนี้นะครับมันอยู่ตรงกลางระหว่าง GT 1030 กับ GTX 1050 ซึ่งถามว่ามันเล่นเกมสมัยนี้ได้ไหมผมตอบเลยว่ามันเล่นได้แต่ว่าคุณต้องปรับต่ำกับทุกๆอย่างเลยนะครับเพื่อให้มันเล่นได้นะครับแล้ว frame rate ก็ไม่ได้เยอะด้วยคือถ้าคุณอยากเล่นการ์ดจอมือ2จริงๆผมแนะนำขั้นต่ำนะครับเป็น10ซีรีส์ GTX 10 ซีรีส์ยังพอเล่นได้อยู่แนะนำว่าถ้าจะเล่นนะครับเล่น GTX 1060 ตัว6กิกนะครับขึ้นไปเพราะว่าเจ้า 1060 ตัว6กิกนะครับ มันยังถือว่าสามารถเล่นเกมสมัยนี้ได้แบบโอเคอยู่แต่ถ้าเป็นตัวต่ำกว่านั้นผมว่าไม่คุ้มที่จะลงทุนหรือจะเป็นตอนนี้ที่ RTX 30 Series เพิ่งวางจำหน่ายนะครับก็จะทำให้ราคาของ RTX 20 Series ราคามาลงมาด้วยจะเพิ่มเงินอีกนิดแล้วไปเล่น RTX 20 Series ก็ได้ไม่มีปัญหาครับ คือผมว่ามันเป็นการโฆษณาที่เกินจริงเกินไปแล้วพวกมือใหม่ที่เขาไม่ได้มีความรู้ด้านคอมมากนักก็จะถูกหลอกด้วยหลุมพรางของราคาเพราะว่าราคามันดึงดูดใจมากๆคือใครเห็นเขาก็อยากซื้อครับราคามันไม่แพงคุณได้ยินนะคุณสุขพันธ์ ไม่คุ้มเงินนะฟังเข้าใจนะคุณสุขพันธ์ โอเคโอเค ทีหลังซื้ออะไรก็ปรึกษาผมได้ เราบ้านเราก็ใกล้กันบ้านใกล้เรือนเคียงแอบมองทุกวันเลยเชียวไม่ใช่นะคุณวันนี้ก็มีเรื่องพูดแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บาย คุณสุขพันธ์คุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยเล่นอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ยหัวใจวายหมดคุณเอานิ้วไปจิ้มปลั๊กทำไมไฟดูดตายหรอกโอ้ย ไปแล้วครับ